สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับ Gibsy นางสาวสาสะใภ้เยอรมันอีกแล้ว มื้อนี้ Gibsy สิให้เบิ่งบ้านน้อยๆ ของ Gibsy นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวนี่ค่ะ บ้านหลังน้อยๆ <laughs> นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยว Gibsy ลงไปหาอ้ายสแตมอยู่ชั้นใต้ดินห้อง Keller จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปหาอ้ายสแตมกันเนาะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นประตูทางลงห้องใต้ดินนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นบ้านที่กิ๊บอยู่จ้ะ บ้านเก่าจ้ะ เป็นบ้านเก่าบ้านโบราณจ้ะ นี่จ้า ทางลงไปห้องใต้ดิน ของบ้าน Gibsy นะคะเนาะ มาลงไปนำกันเลยจ้า อุปสรรคเนาะ ขอปิดประตูแป๊บนึงจ้ะ ลงไปเลยจ้า ห้องใต้ดิน เปิดประตูครับ มาพ้ออ้ายสแตมค่ะ ลงมาในห้องใต้ดินแล้วค่ะ Gibsy ให้เบิ่งห้องใต้ดินนะจ๊ะเนาะ ห้องใต้ดินก็สิเป็นห้องเก็บของมืดๆ จ้ะ อันนี้เป็นห้องเก็บของของกิ๊บ กิ๊บก็เอาตู้ เอาของที่บ่ใช้นะจ๊ะ ของที่บ่ใช้ก็ลงมาไว้ห้องชั้นใต้ดินเนาะค่ะเนาะ ห้องใต้ดินนะคะ อ้ายสแตม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Wo bist du?
Im Keller.
Im Keller เนาะค่ะเนาะ ภาษาเยอรมันว่า Keller ห้องใต้ดิน สวัสดีครับน้องมัน <laughs> อ่ะ so มาเบิ่งห้องใต้ดินนำกันจ้ะ อันนี้ก็เป็นห้องที่เฮ็ดประตูไว้ล็อกไว้จ้ะเนาะ จ้ะ กะเป็นจั่งซี้จ้ะ ห้องใต้ดิน กะสิมีทางออกฉุกเฉินนำแน่จ้ะ อันนี้เป็นทางออกฉุกเฉินเนาะจ้ะเนาะ เป็นปล่องน้อยๆ ทางออกฉุกเฉินไว้ กะสิมีหลายทางอยู่จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องนี้ หม่องนี้ก็สิเป็นทางออกฉุกเฉิน Oder? Und hier kann man laufen nicht. Oder?
Früher Kohle runter oder Bierfässer.
Ach so, ja.
Da hast du von oben Kohle reingeschüttet und dann hast du unten hier noch rumgeschaut.
Aha. Aber hier kann man
So rein und raus.
Ja, ach so, นี่เนาะค่ะเนาะ หม่องนี้จ้ะ ja. und หม่องนี้ก็เป็นทางออกฉุกเฉินจ้ะ คันอยู่ในห้องใต้ดินเนาะค่ะเนาะ เป็นปล่องแล้วก็มีคันไดนะคะเนาะ กะเบิ่งห้องใต้ดิน อยู่บ้าน Gibsy อยู่จ้ะ ก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ เป็นห้องเก็บของ กะเก็บตู้ที่บ่ใช้แล้ว เก็บจักรยาน เก็บล้อรถ เก็บของใช้ที่แบบว่าบ่ใช้ บ่ใช้ในตอนนี้ก็เอาลงมาไว้ห้องใต้ดินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าห้องมันก็เต็มจังซี้นะจ๊ะ เออ ก็สิมีพวกล้อรถจักรยาน ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ ที่บ่ใช้แล้วก็เอาลงมาไว้นี่จ้ะ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเก่าๆ มันบ่เก่าเด้จ้ะ ถ้าสิถิ่มก็เสียดาย ก็เลยมาไว้ตู้ เลยมาไว้ห้องใต้ดินก่อนจ้ะ มื้อนี้กิ๊บสิมาให้อ้ายสแตมเฮ็ดอีหยังอยู่ห้องใต้ดินว่าติ กิ๊บซื้ออ่างอันนี้มาจ้ะ อ่างอันนี้ บัดทีนี้มันขอบๆ ข้างเหนียวจ้ะ เห็นบ่ มันทรงหยาบๆ เนี่ยจักหน่อย กิ๊บสิมาให้อ้ายสแตมเกลี่ยให้เนาะจ้ะเนาะ มาให้สแตมเกลี่ยให้จักหน่อย บ่ให้มันหยาบ เดี๋ยวกิ๊บสิไปใส่น้ำจ้ะ ใส่น้ำเฮ็ดอันนี้จ้ะ เนาะ เดี๋ยวกะชมห้อง
Schlecht wahrscheinlich, weil kommst du nicht rum mit der Maschine.
ชมห้องใต้ดินกันค่ะ บุย ผัวพี่ได้น้อง ผัวพี่ได้น้อง <laughs> สิร้องเพลงหยังสู่ฟังฮะ เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อจ้า อ้ายสแตมสิเกลี่ยอันนี้ให้ แต่ว่ากับเบิ่งกับซ้ำนี่พอเนาะจ้ะเนาะ มันสิเสียงดังโพด เอามาให้เบิ่งรอบๆ บ้านจ้ะ รอบๆ บ้านก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ รอบๆ นี่จ้ะ ที่กิ๊บอยู่ เลี้ยวขึ้นไปก็สิเป็น เห็นว่าจ้า นี่ อีหยังเอ่ย ธงชาติไทยประเทศไทยจ้ะ อยู่บ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่าเนาะจ้ะเนาะ บ้านเก่าหลายร้อยปีแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนบ้าน บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเก่าหลายร้อยปีคือกันจ้ะ ส่วนมากเมืองที่กิ๊บอยู่มันสิเป็นบ้านเก่าจ้ะ บ้านแต่ละหลัง คือปรับปรุงไว้ ปรับปรุงได้ แต่ว่าเขาก็ให้ยังคงภายนอกไว้สภาพเก่าเนาะจ้ะเนาะ ปรับปรุงภายในได้ซื่อๆ จ้ะ เพราะว่ามันเป็นบ้านเก่าเขาอนุรักษ์ไว้ ก็สำหรับมื้อนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องสลาในเด้อจ้า สวัสดีจ้า